เพจนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับลองพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่า Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนทางร้านเขานะครับก็จะเป็นเพจเติมเกมนะครับจำเป็นต้องใช้ ไอ ดี Password นะครับแต่การันตีหายห่วงเลยครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนผม confirm ครับทุกคนมีเครดิตเพียบเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับรับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับทุกคน สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะฮะผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมต้องบอกเลยเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ย request กันมาแบบค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแชทหรือว่าในคอมเมนต์ใต้อ่า YouTube นะครับทุกคน สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า cinderace นะฮะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าชื่อที่เขาเรียกเรียกกันบ่อยๆเนี่ยก็ง่ายๆเลยว่า S Burn นะฮะทุกคนงั้นผมอนุญาตเรียกว่า S Burn แล้วกันนะฮะขออนุญาตด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับเจ้ากระต่ายตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาดูครับสำหรับการใส่ไอเทมเซตของนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นแบบคนเล่นเทพๆนะฮะหรือว่า เล่นสายไหนก็ตามนะครับผมแนะนำว่า สายนี้นะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าตีแรงนะครับมีโล่ไม่ตายง่ายอะไรทำนองนี้ที่เขานิยมใช้กันณช่วงเวลานี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะตรงตามที่ทุกคนเนี่ย เล่นกันอยู่หรือเปล่านะฮะแล้วจะอธิบายแต่ละไอเทมนะฮะว่าความสามารถพิเศษมันน่ะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคน โอเคฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากไอเทมแรกกันก่อนเลยผมต้องบอกนะครับว่าในสามไอเทมนี้นะฮะจะมีสองไอเทมนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันจะใช้เหมือนกันนะฮะผมจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนนะครับคลิปนี้เนี่ยจะมีเซตไอเทมหนึ่งกับเซตไอเทมสองนะครับแต่ว่าในสองเซตนี้เนี่ยจะมีอยู่สองไอเทมที่ใช้เหมือนเดิมอีกไอเทมหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับก็คือผ้าโพกหัวนั่นเองนะครับอ่ะโอเคอย่างแรกเลยนะครับ Scope Lens อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพิ่ม Critical เนี่ย Hit Rate เนี่ย นี่เลยเลเวลหนึ่งนะฮะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่าและความสามารถพิเศษของมันเนี่ยทุกคนมันจะเพิ่ม damage นะฮะ เพิ่ม Critical Damage นะครับทุกคน Critical Damage ใช่แล้วนะครับฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชมอ่าเล่นขอบเขตนั่นเองนะครับเพิ่มความเสียหายของการโจมตี Critical โจมตีปกติของโปเกมอนตัวนี้เนี่ยยิ่งสูงเท่าไหร่นะฮะอ่าที่ Attack สูงเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะฮะจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มยิ่งขึ้นครับก็เท่ากับว่าถ้ามีพลังโจมตีตั้งต้นที่แรงอยู่แล้วนะฮะถ้าติดอันนี้เข้าไปก็จะยิ่งแรงกว่าเดิมอะไรทำนองนี้ก็ Critical นะครับทุกคน โอเค มาดูในส่วนถัดมานะครับโหอันนี้นี่นิยมใช้กันมากนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยนะครับทุกคนก็คือ Body Barrier นะฮะโอเคเนาะสำหรับไอเทมตัวนี้นะครับจะเพิ่ม เอช พี นะครับเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับเมื่อโปเกมอนใช้อยู่ใน Move นะฮะอ่าโปเกมอนนะฮะและโปเกมอนพันธมิตรใกล้เคียงของโปเกมอนตัวนี้เนี่ย เอช พี ต่ำสุดนะครับจะได้รับโล่เพิ่มนั่นเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ก็เท่ากับว่าถ้าตัวแบบ เลือดน้อยที่สุดในละแวกนั้นของเพื่อนเราเนี่ยจะเพิ่มโล่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเป็นแบบ heal สาย sup ด้วยนะให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็มันเป็นไอเทมที่ถ้าทุกคนใช้ในทีมอะผมว่าโหดนะ เฮ้ยเหมือนไหมเมื่อกี้มันดับดับเนาะเออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นเหมือนเกราะให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็เกราะให้กับเราด้วยนะถ้าเลือดเราเหลือน้อยนะท่านผู้ชม โอเคในส่วนถัดมาเป็นของฟรีที่เริ่มได้มาตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยเนี่ยรัดกล้ามเนื้อนะฮะมันคือของรัดกล้ามเนื้อนะฮะโอ้โห Muscle Band นะครับท่านผู้ชม เมื่อโจมตีพื้นฐานโดนความเสียหายเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เหลืออยู่โปเกมอนอันฝ่ายตรงข้ามนะท่านผู้ชมอ่า ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม พลังโจมตีมากยิ่งขึ้นนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายตรงข้ามนะ เอาง่ายๆตัวนี้คือเพิ่ม Attack นะครับ Attack เน้นๆเลยนะตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนไอเทมถัดมาครับที่ผมจะใช้สลับนะฮะ ก็คือเอ่อที่เขาใช้กันนิยมใช้แล้วเกิดประโยชน์นะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้ไอตัวนี้เนี่ยต้องซื้อในร้านค้านะฮะท่านผู้ชม สำหรับไอเทมตัวนี้นะฮะจะเพิ่ม Defense นะฮะ ที่ผมพูดมาถึงนี้คือสามไอเทมนี้คือใช้รวมกันได้หมดนะครับดีนะครับ Focus Band นะครับท่านผู้ชม ก็คือเมื่อโปเกมอนนะฮะลดลงเหลือ เอช พี ต่ำนะท่านผู้ชม แต่ละตัววินาทีเป็นเวลา สาม วินาทีฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปนะท่านผู้ชม ก็เพิ่ม Defense สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกคนอาจจะแบบคิดว่ามันไม่ได้ตีแรง แต่ต้องบอกก่อนนะครับ เซตนี้เขาใช้กันมาก แล้วต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมมากๆ ถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกใจหรือผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ที่ทุกคนนะฮะในการใช้งานนะครับ แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกัน แต่ผมมาแนะนำสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นสายไหน แล้วช่วงนี้เขาเล่นสายไหนกันนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ